พามาชมรถอัดฟางครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ ยังโสดนะครับ ยังโสด ดูปากคอนะครับ สแตนเลสนะครับ ตู้ของจอห์นเดียร์ ปูสแตนเลสให้หมด ยังโสดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ตัวนี้พิเศษก็สามารถเก็บเมล็ดข้าวที่ติดขึ้นมาจากปากนะครับ มันจะร่วงลง แล้วก็สามารถเก็บเมล็ดข้าวได้ครับ นี่ครับ เป็นผลพลอยได้ไป ใครหาอยู่นะครับ เอาไว้อัดฟางนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์เขาหน่อย ตัวนี้จะเป็นปั๊มแฝดนะครับ ใช้ปั๊ม3ตัวครับ ปั๊มแฝด แล้วก็ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนี่ครับ สติกเกอร์สวยๆครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกยก พับเก็บ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นกระบอกนี่ครับ พับเก็บครับ หม้อน้ำหม้อออยนี่เล่นอย่างดีนะ ไม่ใช่ใช้ของบางนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ตัวนี้เอาไว้ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปครับ ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างทางอู่ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ขึ้นเฟรม ขึ้นใหม่หมดเลย สเตอร์หลังก็29ครับ ล้อนำ20ช่วงล่างก็ roller 11 ลูกครับ บน2ลูก ใช้กระบอกยกปาก2ตัวนะครับ ตัวปากตัวนี้หน้าเดิมนะ เป็นเหล็ก ปากเหล็กตัวนี้สแตนเลสพับขึ้นรูป เขาพับมานะครับ เก็บงานครับให้อย่างสวยเลย ใช้ปั๊มตัวนี้มาปั่นตู้ครับ นี่ครับ สายพาน3เส้น เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทรนี้ครับ 0848827718 ของดีบางไทร ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ เอาไว้ กดยกขึ้นยกลงครับ นี่ครับเป็นกระบอกยก กรองอากาศก็อยู่ด้านบนตรงนี้ แบต2ลูกแล้วก็หม้อถังลม อยู่ด้านล่าง ฝาครอบเครื่องด้านบนก็สามารถเปิดได้ครับ ยกขึ้นได้ จะต้องยกฝั่งนู้นนะ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังนี่น่าจะวางได้ห้าก้อนนะถ้าเต็มๆเนี่ย น่าจะสูงอยู่ครับ น่าจะวางได้เยอะอยู่ นี่ครับ ให้ดูด้านหลังกันหน่อยช่วงล่าง นี่ครับท่อเขาออกตรงนี้เลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับยังโสดครับ เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆเลย ด้านบนครับ ยังโสดอยู่นะครับ ใครสนใจรีบเลยครับ รีบจองตัวเลยครับ ค่าสินสอดไม่แพงครับ ให้ดูด้านหน้าครับเนี่ย ใครอยากได้ตู้แอร์ก็ ลองโทรมาสอบถามดูครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ